สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็สิ 5 โมงแลงเลยพี่น้อง แม่ติ๋มมาพักอยู่ในวัดเนาะ วัดป่าร่มรื่นดี นอนอยู่ฮ่มไม้ โอ้ เย็นสบาย บ่ทันได้เข้าไปดอก พุ้นละ ค่ำจักหน่อย แดดยุบพุ้นละ อันนี้ก็คือห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำ เอ้ย เป็นแต่เห็ดละโงกออกแท้หวา พุ้น เป็นแต่เห็ดออกเด้อพี่น้อง นี่เป็นวัดป่าพี่น้อง ร่มรื่นดีบักคัก บรรยากาศดี ยังทางนี้มันยังป่าอ้อยบ่ โอ้ เลิศ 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 อันนี้เป็นป่าอ้อยของไทบ้านละมั้งนี่ ป่าอ้อย ป่าอ้อย อันนี้นอกวัด อันนี้บริเวณอยู่ในวัด บริเวณในวัดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พากันมานอนตั้งแต่รถฮอดพุ้นละพี่น้อง มานอนแล้วก็แม่แล้วก็ซื้อข้าวซื้อหยัง ป๊าด เครือยานาง ป๊าด พี่น้องเบิ่งเครือยานาง ดู งามบักคัก ดู ป๊าด เบิ่งใบมัน เป็นแพเป็นแพอยู่ โอ้ โอ้ หมด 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 เครือยานาง เครือยานาง ป๊าด งามบักคัก งามคัก แม่น้อย เจ้าเห็นเครือยานางบ่ งามแฮง เบิ่งดู งามบักคัก เบิ่งดู พี่น้องดู งามแฮง พุ้นนะ อันนี้เป็นวัดป่าร่มรื่น คันบ่นั่น โอ้ย อยู่บ่ได้อีหลี ฮ้อนแฮง บรรยากาศฮ้อนคัก อันนี้ไคอยู่ มื้อวานก็ไปพักอยู่วัดเด้ บ้านนี้ก็ได้
แสดงว่ามันเป็นคนที่อิจฉาตาร้อนแน่เลย บักผีปอบนี่ มันกัดแม่ทุกคลิปเลยแหม มันเป็นไผ กูอยากฮู้เด้บักห่านี่
ลาวกำลังสูนให้อัน ผู้ลางคนก็เอฟซีก็เม้นมาเป็นตาซังตาซังอยู่พี่น้อง มีผ้ายังเหรอ โอ้ย ต้นไม้ลำร่มรื่น ต้นไม้ใหญ่บักหลายเลย มึงดู หม่องใดมีต้นไม้กะ หม่องนั้นกะซุ่มเย็นเนาะ พอได้ส้นฮ่มส้นเงา โอ้ย ต้นไม้ใหญ่หลายแฮงพุ้นน่ะ สุดยอดอีหลี นี่ เบิ่งดู เพิ่นพี่น้อง ต้นหยังล่ะนี่ ป๊าด ต้นไม้ใหญ่หลาย ขอบคุณในทุกกำลังใจเนาะ ที่นำเบิ่งนำแยงแม่ติ๋ม ตอนนี้สิถึง สิเข้า 150,000 แล้ว คนติดตาม คันแม่ติ๋มบ่มีพ่อแม่พี่น้อง FC มากดติดตามให้จ้ะ บ่มาถึงจุดนี้ได้ มีกำลังใจสิสู้งานต่อไปย้อนพ่อแม่พี่น้องนี่ล่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ก็แล้วกัน ป๊าด ตัวกว้างจ้ะ แต่ว่าหาก็เห็นพระ พระบ่หลายพี่น้อง พระวัดนี้บ่หลาย พระย่างลูกปัด รถตู้ รถตู้ จอดนอนอยู่นี่ล่ะ หมดมื้อ พาลูกพาเต้านอนอยู่นี่ล่ะ กินง่ายนอนง่าย นอนกลางดินกินกลางทราย นอนง่ายๆ บ่ต้องไปพักรีสอร์ท ยาก อยู่ไสก็อยู่ได้ ก็จะมีลูกมีเต้า แต่ว่ามื้อวานนี้ลูกบ่อยู่ โอ้ย เหงาแฮง มื้อนี้มันนิ่งสวงแล้วมื้อนี้ กินข้าวอยู่ก็นิ่งสวง คนเอ้ย แต่แม่นแต่สร้างลูกก็ได้ ลิงน้อยเจ้า ใบไม้ใบไหลเล่น เป็นกำลังเก็บกวาด ทำความสะอาด
มันคือบ่เอาลูกมาให้เห็นเลย
มันก็เอาแอคหมุนมาคือกัน
แต่บ่กล้าเอา ไอ้ปกติมาบ่ถือของ
ลิงน้อยนอน
แต่มันดูไอ
ลูกถอน ลูกอาบน้ำถอนเร็วๆ
จะพาลูกโพสต์อันนี้งานก่อน นั้นสิโพสต์งานนี่ หนึ่งมื้อแลงเนี่ย
ลุกขึ้นนั่งดีๆ
โพสต์หลายมื้อ
ลุกขึ้นนั่งดีๆ เลย
แม่ฝากบอกแม่หน่อยเด้อ เฮ็ดประกันชีวิตไว้ให้ลูกแหน่เด้อ เฮ็ดแล้วจ้า เฮ็ดแต่โดนละจ้า เฮ็ดตั้งแต่เข้าวงการละจ้า เฮ็ดทุกคนเลยจ้า ทั้งพ่อทั้งแม่ เฮ็ดทุกคนเลยจ้า
ขอบคุณพี่ปีดานะคะ
อิหยังนี่เด้อ
ส่งค่าอาหารมาให้พวกเรา 2,000 บาท
อย่าเอาเงิน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ปีดานะคะ
อย่าเอาเงินไปให้คนอื่นเลย ถ้างวดไหนขาดส่งเกินระยะก็หมดสิทธิ์ได้เงินคืนประกัน
อิหยัง
เหลี่ยมเยอะ ตอนเราจ่ายปากหวาน แต่เมื่อถึงเวลาอ้างนู่นอ้างนี่ เฮ็ดแล้วจ้า แม่เฮ็ดแล้วเด้อจ้า สิเฮ็ดสองสามอันแล้วจ้า เฮ็ดให้น้องแล้วจ้า ห่วงความปลอดภัยน้องตั้งแต่วินาทีแรกที่น้องเข้ามาสาวน้อยจ้า เพราะว่าเห็นน้องนั่งรถดุจ้า แม่ก็เลยเฮ็ด หน้าดำหมดแล้วจ้าตอนนี้ ศูนย์
คลิปอันใดหั่น
โอ้ย แบตหมด
คลิปอันใดหั่น
คลิปพ่อเอก
ว่างหั่นติ
แม่น
คนเขาเบิ่งเท่าไหร่แล้ว
คนเขาเบิ่งเป็นแสนแล้ว
โอ้ย
บ่ เบิ่งดีๆ ติล่ะเอก สิพอแล้วเด้ เดี๋ยว อย่าฟ้าว กำลังอ่านคอมเมนต์อยู่
เจ้าอ่านคู่คอมเมนต์เลยติ
แม่น
เจ้าคือเลิศแท้
แม่บ่ปวดหัวติ
แต่พ่อมันปวดหัว
แม่หน่อยกับแฟนแม่หน่อยดีๆ เอาเงินใส่ซองถวายวัด ใส่จ้า ใส่ทุกวัดละจ้า เพราะไปอาบน้ำเพิ่นจ้า ไปใส่ไฟเพิ่น เวลาว่างก็ใส่ชุดบังสุกุล
พ่อเอกได้จักคลิปแล้วมื้อนี้ สวัสดีค่ะพ่อเอก
สวัสดีครับ
ได้คลิปแท้ แล้วก็ลูกชายไหม
คลิปเดียวครับ
คลิปเดียว
ครับ เดี๋ยวอีกอยู่
คลิปเดียว ไปหน้างานก่อน ชั่วค่ำก็สิสามสี่คลิปพุ้นละวะ
สามคลิปนะครับ
สามคลิปสี่คลิป แต่ละคลิปกะ
ตอนนี้พักผ่อนก่อน
นี่นะ นี่นะ วิรัตนี่ วิรัตสามเพชรนี่ แม่น้องอย่าออกมานักหนาเลย เพิ่นว่า เอา แคป แคปไปไหน
ลิงน้อย
ไอโฟน
ลิงน้อย ลิงน้อย ก็สินอนกินง่ายนอนง่ายสิล่ะพี่น้อง กินง่ายนอนง่ายนะคะ อ่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official ให้พี่น้องเด้อ น้องภูมิมาแล้ว
พี่ภูมิหัวดำแล้ว
ว้าว
บ่สนกัน เร็วๆๆๆ ไล่ไปอาบน้ำแล้ว
ที่กำลังเดียวกัน
พูดแล้ว พูดแล้ว
เอะ เหม็น
โอ๊ย ปานมันหอมหลาย
เขาอาบน้ำแล้วเด้
อาบไม่ได้ ไม่ได้บ่
อาบที่ไหน
ก็ห้องเก่าแล้ว
ก็นี่เด้ห้องน้ำ
กินไปจักชั่วโมงมันค่อยดำดีแท้
อะไรนะแม่
กินไปจักชั่วโมง
หนูก็ทำก่อนจะทำอะไรทุกอย่าง แม่เอาน้ำใส่ผมก่อนไหมตอนทำ เขาบอกให้เอาน้ำใส่
เนี่ย ก็บอกฉัน
ให้ใส่ตอน
มันดำไหม ดำดีไหม
ดำดีมากเลย
ดำดีมากเลย
มันต้องห้ามเอาน้ำใส่ เอาใส่ตอนผมแห้งๆ
อันนี้เนี่ยตัด อันนี้ให้หลานเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวสิเฮ็ดใหม่อยู่มื้ออื่น
อันนี้
เขาให้สระผมก่อน สระให้มันอันหมาดๆ จั่งเอาย้อม
ไม่ อันนี้มันไม่ให้ไหนใส่น้ำเลย ยี่ห้อนี้นะ
เอาออกให้เนี่ย
การ์นิเย่อะ
การ์นิเย่
โฆษณาแล้วหนึ่ง
เขาไม่เอาน้ำใส่เลย
เอาหาว ไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้
ใช่ แกะอันนี้ให้ยุ่งแกะไปได้อะ
อ่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ